กังหันนะครับกังหัน พอเรา จากกังหันเราไม่เห็นเอาไว้เราก็จะเห็นไม่เขื่อนลำตะคองอีกโอ้โห
มองไม่เห็น
เห็นไหมเนี่ย <laughs> เห็นเห็นด้วยไง
อยู่ฝั่งนู้น
อ่ะ
เอาเห็นเอาเห็น
เห็นเห็นเห็นโน่นโอ้ยลำตะคอง นี่นะครับโอ้นี่ครับด้านขวาลำตะคองนะครับด้านซ้ายกังหันนะครับ สุดยอดเลยครับผมความสวยงามมาเกิด มอเตอร์เวย์หมายเลขหกนี่คุ้มจริงๆคุ้มเพราะว่าเราไม่ได้เสียเงินนะครับ <laughs> อ้าวไม่เห็นซะแล้ว ดูกังหันไปกันแล้วกัน โอ้วางเรียงกันเลยเนาะ มองไกลๆเหมือนมันมันห่างกันนะจริงๆไม่ได้ห่างเนาะ
ใบมันใหญ่นะเนี่ย
เออ นี่เขาเรียกเขายายเที่ยงนะเขายายเที่ยง ด้านขวาไปเขื่อนลำตะคองครับแต่เรามองไม่เห็นนะครับเราก็เลยจะพอแค่นี้แหละครับ มองไม่เห็นพอก่อน จุดกลางเต็นท์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ น่าจะอยู่ข้างบนเลยนะ นี่เราอยู่บนสะพานนะครับ นี่ไงองค์ เขามีอะไรเนี่ยกันเนี่ย
อ๋อ อ๋อครอบแต่ฝั่งนู้น
เออ
เออฝั่งนู้นเรือนจำ
เออ กันนะครับมีกันอะไร กันอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับ <laughs> แต่ที่เห็นเนี่ยกังหันสวยงามมากครับ เราเดากันว่าข้างล่างน่าจะเป็นเรือนจำนะครับ เราก็เลยมีหลังคาตรงนี้กันไว้แต่ว่า เห็น กังหันแล้วสวยครับเลยเอามา ฝากท่านผู้ชม ให้ชม อ๋อนี่ไงมีทางนี้ก็มีธง
อ๋อ
เออ นี่ก็มี มีหลังคาเหมือนกัน นี่ครับ นี่กังหันนะครับผม สวยงามนะครับ กังหัน เขายายเที่ยงครับ ลำตะคองนะครับผมกังหันลำตะคอง เราอยู่กันที่ เอ็ม หก นะครับมอเตอร์เวย์หมายเลขหก มุ่งหน้ากทมนะครับ ท่านจะเห็นวิว ของกังหัน เดี๋ยวด้านขวาเราก็จะเห็นเขื่อนลำตะคองต่ออีกโอ้โหคุ้มมาก อันนี้ถนนอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> โอ้รถไฟรางคู่โอ้ใช่ไหม น่าจะเป็นรถไฟรางคู่
น่าจะใช่
อ่าอ่าสะพานนี้ รถไฟรางคู่กำลังทำนะครับ
อิตาเลียนไทย
เอ๊ะอิตาเลียน ว่ากันไป นี่ นี่ครับความสวยงามเกิดขึ้นแล้วนะครับ ครับเป็นลำตะคองนะครับขวา ความสวยงามของเขื่อนลำตะคองนะครับ อุ้ยรถถังมา ด้านซ้ายเขายายเที่ยงนะครับจะเห็นแวบๆมีกังหันอยู่นะครับ ด้านขวาเขื่อนลำตะคองมองไม่เห็นแล้วนะครับ